สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาพระราชทานเพลิงศพศาสตราจารย์พิเศษอิสระนิติทัณฑ์ประภาสอดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จไปเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาส ในการพระราชทานเพลิงศพศาสตราจารย์พิเศษอิสระนิติทัณฑ์ประภาสอดีตประธานศาลรัฐธรรมนูญซึ่งถึงแก่อนิจกรรมสันนิษฐานกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิริอายุ แปดสิบเก้า ปี ศาสตราจารย์พิเศษอิสระเกิดเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นบุตรของพระนิติทัณฑ์ประภาสกับนางชวนชื่นนิติทัณฑ์ประภาส สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนและได้เข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จากนั้นไปศึกษาต่อระดับปริญญาเอกด้านกฎหมายมหาชนจากมหาวิทยาลัยกองประเทศฝรั่งเศส ด้านการทำงานเริ่มรับราชการที่กรมบัญชีกลางและสำนักงบประมาณตำแหน่งสุดท้ายคือรองผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ ระหว่างรับราชการเป็นผู้ร่างกฎหมายและระเบียบงบประมาณที่สำคัญของประเทศ เป็นกรรมการร่างกฎหมายสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกากรรมการหน่วยงานภาครัฐและรัฐวิสาหกิจหลายแห่งเป็นอาจารย์พิเศษคณะนิติศาสตร์หลายมหาวิทยาลัย รวมทั้งเป็นผู้ร่วมก่อตั้งและเป็นนายกสมาคมกฎหมายมหาชนแห่งประเทศไทย นอกจากนี้ยังเป็นประธานที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมีบทบาทหลักในการพัฒนาระบบโครงสร้างงบประมาณและการคลังของกรุงเทพมหานคร และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดแรกของประเทศไทยและได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประธานศาลรัฐธรรมนูญในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางพานิชนิติทัณฑ์ประภาสมีบุตรธิดาสองคน มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนำรถประกอบอาหารไปจัดตั้งโรงครัวพระราชทานให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดชุมพรเป็นวันสุดท้าย พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ทรงห่วงใยและทรงตระหนักถึงความยากลำบากในการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชุมพร จึงโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนำรถประกอบอาหารเพื่อนพึ่งพาลงพื้นที่ไปจัดตั้งโรงครัวพระราชทานณศูนย์ราชการจังหวัดชุมพรประกอบอาหารปรุงสดใหม่จำนวน หกพันสี่ร้อยยี่สิบ กล่องเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้แก่ผู้ประสบอุทกภัย ดำเนินการวันนี้เป็นวันสุดท้ายเนื่องจากสถานการณ์น้ำท่วมเริ่มคลี่คลาย ทางนี้มูลนิธิได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ